ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Daily Drive วันนี้เราจะมาเปิดเผยบางสิ่งที่พิเศษ ซึ่งหลายคนกำลังพูดถึงกันเงียบๆแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจอย่างแท้จริงนั่นก็คือ อีซูซุ สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่แค่การปรับปรุงรถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการวางแผนอย่างรอบคอบที่ผสมผสานความแข็งแกร่งการออกแบบที่ชาญฉลาดและการใช้งานจริงในแบบที่แฟนๆ อีซูซุรอคอยมานานตั้งแต่แรกเห็นรถคันนี้ดูโดดเด่นและมั่นใจด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่เฉียบคมขึ้นดูทันสมัยโดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกของอีซูซุที่ผู้คนไว้วางใจทั้งในด้าน ในการทำงานและการผจญภัย สิ่งที่ทำให้อีซูซุ สองพันยี่สิบหก น่าสนใจจริงๆ คือความรู้สึกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เฉพาะนี่ไม่ใช่รถกระบะที่ออกแบบมาสำหรับถนนในเมือง หรือเฉพาะใช้งานเท่านั้น มันอยู่ตรงกลางระหว่างสองอย่างนั้นอย่างลงตัวทำให้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับการขับขี่ ในชีวิตประจำวันการเดินทางไกลบนทางหลวง และงานหนักตัวถังดูประณีตขึ้นแต่ทุกอย่างยังคงบ่งบอกถึงความทนทานคุณจะเห็นได้ว่าอีซูซุมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงหลักอากาศพลศาสตร์ ในขณะที่ยังคงรักษา ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งเอาไว้ ภายใต้ฝากระโปรง อีซูซุ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะให้ประสิทธิภาพที่แข็งแกร่ง ซึ่งสมดุลระหว่างกำลังและประสิทธิภาพรถคันนี้สร้างมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการแรงบิดที่เชื่อถือได้การเร่งความเร็วที่ราบรื่น และความมั่นใจไม่ว่าจะบรรทุกของหนักหรือขับขี่เปล่าเครื่องยนต์ให้ความรู้สึกเหมือนได้รับการปรับแต่งเพื่อความน่าเชื่อถือมากกว่าตัวเลขที่หวือหวา ซึ่งเป็นจุดแข็งที่เงียบๆที่ผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์หลายคนชื่นชอบประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันก็ดูเหมือนจะดีขึ้น ทำให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันโดยไม่ลดทอนความสามารถ ภายในห้องโดยสาร อีซูซุได้ยกระดับมาตรฐานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายในให้ความรู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น ทันสมัยมากขึ้น และเน้นผู้ขับขี่มากขึ้น การจัดวางปุ่มควบคุมอย่างรอบคอบแผงหน้าปัดดูสะอาดตาและบรรยากาศโดยรวมให้ความรู้สึกสงบ และใช้งานได้จริงนี่คือพื้นที่ที่การขับขี่ทางไกลจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้า และการเดินทางประจำวันจะรู้สึกง่ายขึ้น คุณสมบัติทางเทคโนโลยีถูกผสานรวมเข้าด้วยกันอย่างง่ายๆให้สิ่งที่คุณต้องการ โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ ความปลอดภัยเป็นอีกด้านหนึ่งที่ อีซูซุ ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นอย่างเงียบๆคุณสมบัติช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ได้รับก่อ